โอ้
โอ้เต้นหาถามมันนี่นี่ดอกนี่ยาวกว่านั่นเนี่ยยาวกว่านั่น
ต้องกันโอ้ โอ้
ดำดำพูดพูด
เฮ้ยวะ
นี่เห็นอยู่ไหม
โอ้
นี่สามดอกเลยนะว้ายเอามาเดี๋ยวมากินเดี๋ยวกันดิ
จะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ตาย
ยังล่ะ
นี่เดี๋ยวมองแม่คือเบา
อุ้ย
นี่เหย้าเห็นอยู่บ่เหย้านี่เหย้านี่นี่นี่
เป็นละเอียดแล้วเนี่ย
นี่
ละเอียดแล้วนะ
โอ้จูมัน
อุ้ยดอกงามครับ ไปได้เก็บไหม ปุ่น
เดี๋ยวแล้ว ปุ่มมันงามก็ว่าปุ่มนั้น
ไปเก็บไป ไป
ไปไม่เก็บอันนี้จังดอกนะ
บ่แม่นบ่มีดอกมองพูด
ปวดเลยบัด
เออ อีเมียละอัน เราเอาไฟสาย เราเอาไฟสายไม่ข่อย
ฝากผมก็มี นะฝากผมก็มีดอกบานมัน ถ้าผมก็ให้หาเล่น
ผู้ใดเห็นนี่งามแต่
อ๋อบ่นี่ก็ยังเขาไม่ได้รถ
กี้มันก็ดึงดึงดึงโดด โอ้มันดึงบ่ได้เก๋
เฮ็ดให้ ก็เป็นผู้เก็บเฮาสิเป็นผู้
เออมามามา
เหยียบหัวกันละไหม
ไป
มาเสียมนั่นไปใส่
ก็ได้ผีเลยผู้หญิง เหยียบเหยียบเลย
เอาเหยียบหัวคน
เหยียบหัวคน
หัวคนแน่นี่
ปวดหัวจะยิงเห็นบ่นี่
เอาเจ้า
เห็น
เจ้าตีเห็น
ให้บักเพื่อนเฮิรนตัว
นี่เห็น
ไม่ตายแล้วนะ
โอ้บานซุ่มนี่
มีผมเห็นสามคน
อ่ะดึง
ต้องหอดนี่
เออพี่น้องเบิ่ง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 ข่อยกลับเมียข่อยกำลังสิอาบน้ำมาได้บ่หั่น เอาเจมันบ่ขึ้นได้นี่นี่
ดึงระเบเย็น ดึงเมืองระเบเย็นง่างขนาดเลย
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ที่แรกว่าสิมาแต่หุ่นละบันอันนี้เลยว่าไป เก็บของซอยอันบอดแพ้วเขาก่อน ใส่หมองใส่น้ำอ่ะ
นั่นกระตายเข้มตัวน่ะแม่ทั้งทางน่ะ เอาน้าต้อมถือไปล่ะคุณข้างนอกคุณ
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยบาดคัก
แล้วต้อมบ่กระตามมัน
เดี๋ยวเอาเลย
เดี๋ยวจะสอบมันไม่น่าเข้า
อ๋อเหยียบเห็ดเหยียบเห็ดเอาไปช่วย
เออ
มองไป เห็ดดอกง่ายๆนะ
เห็น
เจ๊เหยียบเห็ดดิ
เออเดี๋ยวคนเนี้ย
งามปานหยัง
เหยียบไม่ดี
เก็บไว้ใส่
ครับ
ดึงเอาโหลดขามันอัน มันบานแล้วพี่น้อง
ดึงเอาโลดมัน
แล้วอันไหนไปเอาหรอป่ะ
นี่ละป่ะ
ไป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 ฮะ
มาแล้วหรอป่ะ
ไปอด
เดี๋ยวนั่งให้
นี่
กำลัง ดึงปัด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 โหลดดึงไว้ก็หันตัว
อย่าเพิ่งได้เนี่ยห้อย
บานบ่
บ่ไทยอีกบ่
หายไปเรื่อยละ
เออว่าไปเก็บ
เดี๋ยวนี่นี่
โอ้นี่มอง
บ้านบ่เพิ่นเหรอ เก็บรถ เป็นไทยซุ่ม
เออพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเออ
ไทยซุ่มนี่ก็ได้หลายอยู่
ดอกงามคักดอกงามคัก นี่เป็นไดเป็นได ห้อยห้อยห้อยอย่าวางซั่น
ไปหาอีพ่อคนไหนอีพ่อกินเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่ง ไม่เก็บเงี้ยค่ะเลย
ละจุ่มนี่ละ
<laughs>
มันจุ่มนี่ละจุ่มนี่ละเข้ามา
ใช้มองเหยียบ
มันจุ่มนี่ละนั่นซ่อนไว้ดิ
เห็นไหม
พี่
ใส่เนี่ยกี่มาไหม
นี่ละไม้นี่แหละจิ้ม
นี่น่ากิน
เอานี่จิ้มได้อยู่นี่
ดึงอะไรไปได้ปะ
ได้ขั้นขึ้น
ดึงเลย
ขึ้นบานนะ
พี่น้องเบิ้ง งามคัก นี่ว่ากี่มันว่ากี่มัน
เห็นดิ
อีเมียเอาอันไฟสายได้ยินไม่ข่อย ถือไฟสายเฉลี่ยเฉลี่ยไม่ข่อย
เอามา
นี่พี่น้องมันบาน บานขึ้น
อืม
นี่เดี๋ยวท่านนี่เลย
เปิดเบิ่งไหมเห็นไปเลย
ดอกสวยงามมากครับ
เอาเกียร์หันด่วนเกียร์น้ำเขา
นี่เก็บข้าวเดี๋ยวได้เต็มตาแล้ว
มาแล้ว
ย่างเท่าผลบาน
อย่างนั้นทั้งหมด
แบบดีเด้อพี่น้องเฮ็ดยังขึ้นหลายค่ะ
ย่างวันนี้เบียกเกี่ยวกับพ่อยอมเดียวไหมเฮ็ดต้นว่าซั่นดอกนี่อยู่ใต้ควันนี่
ได้เต็มตาละ
เฮ็ดต้นนี้ว่าซั่น
เบิ่งดอกเห็ด
มานี่เปียกเปียกนี่เบียกจึกก่อน
งามไหม
มันก็ ดอกงามครับ
หอดไปกับการมันเนาะเห็ดปวกยังก็
โอ้ยดอกเต่าใส่ถุงบานพ่อยอม
เอาไปเฮ็ดสมแซ่บแซ่บเด้อดอกเขามัน
ตา
สมเฮ็ดแซ่บเลยต้มผม
เฮ็ดสมแซ่บคือหยังนี่เด้อพี่น้องดอกบาน
นี่เลย
หมานสุดๆไปมารุ่นหมู่เขาได้เต็มตาแล้ว
โอ้ อีกูแห้งหลาย
ใช่
เย้ หรือมันตัดหาสู้มันกะ
โอ้ยมันบ่ให้ได้ขึ้นเนาะยาย
ตาหอมแล้ว
คือมีหมอแบบไม่เคยดอกคือหลาย พระทาโทษมาถามคือว่าบ่มีหมอแบบ
โอ้ยอยู่พี่ก็มีตัวพอว่า โอ้ตา ตามาเทใส่นี่
เอาตาไปใส่ นี่เอาบ่นาง
กินละ หลายอยู่เด้
หลาย
หลายอยู่เด้ข่อยมันในถุงซื่อ
เต็มตาหมอกพอก เต็มตาเลยบ้านพี่น้องโอ้ยพ่อใหญ่หอมแล้วเก็บเอาบักหอยหอม
หมอยแล้วล่ะ
โอ้เฮ็ดสมแซ่บแท้แล้วนี่ เฮ็ดสมแบบแซ่บโลดพี่น้อง
แล้วแกงแซ่บ
บักหอยบักหลายหน่วยเด่น ไปหาต่อไปหาต่อ
เอาไปยอม
ข่อยต้องเห็นข่อยต้องเห็น
อิหยังหมูหอยน่ะ บ่
ไปหาต่อพี่น้อง
มันล่ามเหมือนไปฝุ่นได้แต่เก่าหุ่นละ
ยังเฮ้ย ยังละบัน
มันดอกน้อยครับ
โอ้กี่น้อยนี่
ข่อยกินง่าย
พี่ละ
ชอบลบกี่พี่ โอ
ต้น
้ย
นั่นน่ะ
พี่น้องข่อยว่าเอาขึ้นมันเป็นอะไร
ได้ด้วย ถ่ายซุ่มนั่นนั่น
นั่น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 เห็นอยู่นะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เห็นแล้วมันก็ขึ้นนะ
จบแล้ว
นี่ มันก็ขึ้น
อยู่เห็นบ่เนี่ย
เอ้ยข่อยเห็นหมองจุ่มนั่น
โอ้คือหมาใช่ปะ
ว้ายคนสวย
แบบมันแบบมัน
คนสวยก็ต้องเห็น
เมาแม่เมากี่บ่แม่นี่
แบบม้วนไม่น้อง
ถ้าผมเห็นแล้วบ่ ฮะ เห็นแล้วบ่
พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว ดอกแบบสวย
ลายอยู่นี่ก็ได้
มองไอ้ซ้ำนี่ก็ได้การอยู่ดอก
ลายแล้วอยู่นี่ก็ได้ ยังไม่ได้เห็น
ตัวที่เห็นเนาะ
เดี๋ยวเห็นงานเขาเดี๋ยวเราบางหัน
เห็น
มันจุลุจุลุอยู่
โทรมาที่ไหน
ดอกงามครับ
ดอกงามครับพี่น้องเนี่ย
อันเด้อพ่อมองหนึ่งนั่น
เฮ้ย
3-4 ดอก จะไม่ละเอียดมันตัว
เออ
เขาเห็นมันเขามาเห็นหมอง
มันอยู่
อยู่ตรงมาตี กี
อยู่ออกข้างไหนวะ
สีงามบางเด่น
รอนี่แล้วรอนี่แล้วป้ายางนี่รอนี่
โอ้แบตเบิดซ้ำบัน โอ้ไม่ก็ว่าผมแบตเบิดมาเลยเอ้ย
น้อยนี่น้อย นี่
หมูก็ได้เก็บเด้อนี่ลุย เออมีสองจุ่มจัง
ฮะ เจยิงใช่เจยิง
ยิงทายอยู่
ข่อยมาบางหัน
ยิงทายไปอยู่ โอ้ยพุ่นล่ะ
ไงอ่ะ
กูรู้อยู่
แต่ว่าขี่หน่อยขี่มาอย่างว่า
ลูกไปรีอยู่ ลูกไปรีอยู่
ก็เห็นง่ายอยู่แต่มัน
ใช่ เออนั่นละนั่นเด็กเขาได้น่ะ
ดอกนั้น
เออ
แล้วพ่อลุงอ่ะ
โอ้คือกันคือกัน
ปุ่นมันหอนดอกนะอย่าง
แบบ
ขาว
อยู่ให้อันนี้
โอ้แบบเขาเห็นมาหาโอ้ยบ่ใหญ่กว่า
ใหญ่อยู่เด้นี่
สีเขียวสีเขียวได้ยังนั่นนั่นหางเนี่ยนี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
เออ
จะยิงโดนยัง
พุ่นน้ำไฟไฟพุ่น
ค่ะ เนี่ย เอา เฮ็ดยุ่งกันบ่ อ้าว เดี๋ยวดี ดอกงามครับพี่น้องเอ้ย แบบดี
ใส่
โอ้ยมันดอกเห็ดเดียว
นั่น เห็นละ
ได้
ยาวยาวหุ่น
ใส่ใส่ใส่
ขาว
เอาพ่นเอาพ่น
พี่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 
โอ้ยเหยียบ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 
นี่
แล้ววาย
มาแล้วพี่มาแล้ว
วาย
พูน
วายดอกนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พูนนี่
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
นั่นนั่นนั่น
พี่
ข้างหลังเลย
ใส่ยิงยิงยิง
ข้างหลัง
นี่เรานึงนี่นี่เรานึง
ข้างหลังนี่
แบบดีแบบดีพี่น้องแบบดี
อยากกันเลี้ยงนี่นี่
นี่เรานึงนี่นี่เรานึงนี่นี่เห็นไหม
เอา
เอาก็เก็บ
อยากกัน
เห็ดเนาะอันจะมวนเนาะ
นี่เรานึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไม้พอเลย
อยากกันเลี้ยงไปให้เดียวกันนี่นี่
โอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เลย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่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 ง
แม่เอาเก็บไว้เดี๋ยวบ่
ดอกเดียว
ต้อมต้อม เอ้ยดอกเห็ดเบิ่งเนี่ยนี่
บัวยังเหมือนไอ้ไทยไปอยู่
พี่เดี๋ยวยายพี่พี่ดอกเงี้ยนะพี่
เนี่ยคนเลี้ยวเห็นคนเลี้ยวมาคนเห็นเขาจริง
เก็บยังเดี๋ยวนี่
เห็นไก่ดี
บัวอันให้จากของอ่ะนะกระเซ้าฮักเท่
มวนละเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบมวน
อู้สิหลายเด้อนี่ฝ่าเนี่ยเด้อ
โอ้ย เบิดถึงแล้วทีนี้
แต่ว่ามันก็เห็นง่ายอยู่เนาะ
เห็นไงนอนคนล่ะ
ไปได้แค่นี้ดอกใหญ่สองดอก
เฮ้ย
เยอะไป
บอกข้าไม่ดีเลย
เยอะเยอะไป
ฮะ
คนเหยียบบ่
มองดอกนี่ละ
โอ้ดอกนี่ไหม
แต่หาแล้วกันนะตรงนั้น
เออ
ใส่
อิหยังกันทั้งหุ่น นะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอาย่ายิงให้ยังโอ๊ยโอ๊ยไปมองย่ายิงให้ยัง
โอ้นี่เด่นคนมาหนีต้น
นี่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 ฝากกันไปนั่น
เอาแม่ล่ะ ไหนนี่
ฝากกันไปอีกนั่นเออ มันหลอน
เฮ้ย
จ้าบ่ดีซ้ำข่อย
จะดีได้ยินไหมเอาเป็นหยังก็บ่เอาซั่น
เคลียร์มาใส่บ้าน โอ้พี่เคลียร์ขาดจุดโอ้พี่
ใช่ปะ
เคลียร์ขาดจุด
เอ้าพี่
เออ
นี่แม่เบอร์ตัวนี้พูดอ่ะ
เออ เคลียร์ขาดจุดพุ่น
พอละ
เออ
เออ
ไง
กินไป
อุ้ย
เคลียร์ขาดจุด
คือดีเขาเถอะนะอุ้ยตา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 ย
เดี๋ยวเห็นตัวอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย หมูนี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราก็เห็นอยู่นี่ ย่าแล้วจะมึงไหน
โอ้ย
เดี๋ยวพอ
นั่น
หมูนี่แม่
ให้ดูกันให้ดูกัน
ติดเลยน้ำ
เออดอกงามพักใส่ไปยาย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
พูดบอกตาบอก
แบบดีแบบดี เกี่ยวเอาบ่เบิด
ดำเจ้าก็เมืองดอกเห็ดนี้ ใช่หรอยาย
เห็นอยู่น้ำมันนี่ละ
ดอกงามครับ
เออคนหลายคนเกิดล่าไปหุ่นตรงนั้น
ปลาหน่อย
ปลาหน่อยเรา
เนี่ย ใช่ไหมฮะ โอ้
ของแท้ของแท้
ดอกเห็ดแม่ โหดโหด
หาไหมหาไหม
โอ้
อุ้ยดอกใหญ่คัก
แบบดีแบบดี ถ้าเน็ตปวกไง
เพิ่งหอมยังเพิ่งหอมยังไง
ที่ดอกไงเนี่ย
เราไปเอากับตาเขาบอกเราไปเอากับตา
มาเก็บเห็ดไหม
เออ
มันก็ดำๆเลย
เอามันคือดอกไงค่ะ
ฝนตองปลูกอยู่
โอ้
ต้องอัน
โอ้ โอ้
ดำดำพูดพูด
เฮ้ยพอ
ไอ้นั่นนี่นี่ดอกบานมันนี่
ใช่ใช่ โอ้
นี่ดอกบานนี่ นี่ดอกบานมันไรนึง
ดอกยีมีได้นี่
โอ้เฮ้ย
นี่ดิ
คือเด็ โอ้ย โอ้อะไรไปบ้าง
ใช่
ไปละ
โอ้ดอกบานเก็บผู้ใดเก็บนี่ โอ้นั่น
ลานจอมโยก อะไร ลานไปซื้อมาเห็นเห็นแล้วอย่าเราเตียงไว้ไงนั่นแหละ นี่เห็นอยู่ได้
โอ้
นี่สามดอกเลย
เว้ ยนะว้าย
วายวายวาย
มาบ้านเดี๋ยวมากินเดี๋ยวกันดิ
วาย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 
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
วายวายวาย
จะมามีเล่า
วายพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เล่ามา
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเฝ้า
ไปแย่งเล่าพอกันแล้วมาแล้วเฮ็ดตัวนั้นไปแล้วว่าซั่น
เดี๋ยวดูให้ดู เดี๋ยวเฝ้าให้ดูเลย ไฟหอมมาเห็นไหมเดี๋ยวเฝ้าห้วยดูไหม
เออเงี้ยงมากพอกันก็เล่าพอดีละ
ยกยกขึ้นอีกนะเห็น
แม่นเฮ็ดที่บอกพอยังหอมนั่นแม่ซั่นแม่นตัวนั้นไปแม่แล้วมา
ของแท้พี่น้อง
เนี่ยยังเขามันเฮ็ดปานนั้น
นี่พวงเดียวเดียววะ
นั่นซื้อไฟข่อยนั่น นั่นย่าเตี้ยวางหันนั่นซื้อไฟข่อยนั่นแม่นอยู่บ่ ตั้งนานนี่
ข้างหลังก็แม่นวะข้างหลัง
พุ่นหญิงพุ่นแล้วพุ่นหญิง ซื้อไฟพุ่นแม่นอยู่บ่
ไปหาพี่ล่ะก็ไปหาเขาติล่ะ
นั่นนั่นนั่น
ดึงดึงเย้าดึงดึง
โอ้ยเดี๋ยวงามค่ะเฮ็ด
ดึงดึง ตายไปเรียน
ไอ้ว่าเจ้าเรามาที่ไหน
เออไปรอด
โอ้ย หัวบ่เฮ็ดบัตรมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่ยังได้เฮ็ดกี่เนาะ
กระต้าไผนี่ ใส่ได้หรอ
ทิมก็ได้บ่
ว่ากระต้าเฮาตัวไหน
พี่พี่พี่
ใส่เลยพี่พี่อยู่
ตา โอ้ตาบ่หอม ตาบ่หอมเดียวกันละ เออ มีแต่ได้เตียวเท่านั้นละ เออ น่าเตียวก็เก็บใส่รถมันเต็มตาเฮาก่อน
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเลยบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ
พุ่นโป่งน้ำมันขึ้นไปพุ่นเห็นอย่างง่าย
ขอแล่นจนไวได้พี่น้อง
เก็บเนาะ เห็นบ่ดำ พุ่นหาเขาไปพุ่นต้นดอกไง
อุ้ยจุ่มบักไงเลยเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวว่าบ่เหลืออยู่หั่น
เออนี่ เฮ็ดคือเกิดค่ะเกิดมาเนาะ
ฝนตกครับ
พี่พี่น้องเบิ่ง
ป้าย่างมานี่ตัวมันหัน
ขี่งามค่ะยาย
มันง่ายยายกี่มันตัวนี้เด้
ดอกงามค่ะ
เอามีกี่พร้อมยายยายมาเก็บยายเก็บแน่ดอกบานยายยาย
ขี่มันก็
ยายมาเอามาเอา เราเก็บนั่นไง
เอาไปยายนี่
เก็บมา
พี่พี่พี่
ฮะ
นี่นะกี่งาม เฮ็ดพี่หอมที่ใส่นี่เต็มตาหมอก
นอนเก็บเอาได้ปะ
เหยียบแม่งเหยียบมากพี่หอมมาเหยียบเฮ็ด
หน้าสองแท่งดักนะ
เอาทุกดอกกันนั่น
เอาข่อยย่างมาหนีได้ข่อยบ่เห็น ขวดน้ำก็ได้ มีงามค่ะ
เยี่ยมเลยใส่สัญญาณค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ได้ให้ไปเอ็นไปเอ็นไปไต่
แล้วเราเขาเก็บมันบอก ไม่ใส่